ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ปูยามคืนวิธีปูยามคืนเขาอยู่แบบใดครับ โอ้ครับนี่ อยู่เป็นหมู่เลยครับ เขาเขาสิขึ้นมา ซุ่มนุมกันมีตัวใหญ่ครับนี่ ปู ปูภูเขาครับ มีตัวใหญ่ครับนี่ ไทย นี่ครับยามคืนครับเขาสิมา ซุ่มนุมกันอยู่ ทึ่งนี่ครับ ข้างบนนี่ครับ เขายอกหากิน นี่ครับ เลี้ยงง่ายอยู่ครับเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงยากครับ เขาไว้แบบนี้ก็ อาหารก็ ผลัดเปลี่ยนกันครับอาหาร ก็ให้ผลไม้เนี่ยให้กล้วย เป็นผลไม้ อาหารข้าวก็ เอ่อเศษโครงไก่ครับ ให้เขากิน อาหาร เลี้ยงง่ายอยู่ มีตัวใหญ่ครับ ปู เขา เขาสิมา ยามคืนครับเขาอยู่แบบนี้แหละครับ เราจะพาไปเบิ่ง อีก บ่อหนึ่งครับอยู่ทาง ปู ออกมาหาอาหารยามคืนครับ มีอีกบ่อหนึ่งครับ